ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน part ที่สองกันแล้วนะครับทุกคน ซึ่งใน part แรกนะครับเจ้าหนูเปเป้ก็ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ในฟุตบอล pre-season ทั้งสามเกมนะ เราก็ทำได้ไปหนึ่งประตูด้วยนะ ผลงานในสนามจะตอบโจทย์เราเองนะ นั่นก็ส่งผลให้เจ้าหนูเปเป้ติดสิบเอ็ดตัวจริงนะครับซึ่งในเกมแรกเราก็จะไปเจอกับทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะติดสิบเอ็ดตัวจริงแล้วนะ เราก็จะไม่ประมาทเด็ดขาดนะทุกคน ซึ่งเจ้าหนูเปเป้เนี่ย ผมก็จะเพิ่มความคล่องแคล่วเข้าไปนะ แล้วก็การจบสกอร์นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือความแข็งแกร่งนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปฝึกซ้อมกันเลย มาเจ้าหนูเปเป้ ปั๊บ ล็อกสวยแล้ว ลองยิงดู ถือว่าใช้ได้นะ สามเหลี่ยมดูไหมโอ้โห มาอีกลูกหนึ่งปะ บนแล้วยิง โอ้ย มา ไปเดี๋ยวเป้ต้องเอาหน่อยเว้ย เกมแรกกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเป็นตัวจริง ชุบ โอเค ปุ๊บ โอเค โอเค โอ้โห คล่องทีเดียวนะ ไปละไปเป้ ปุ๊บ อ่า แข่งจริงมันได้อย่างนี้นะ โอเคอีกรอบหนึ่ง โอเคอีกรอบหนึ่ง โอเคอีกรอบหนึ่งโห เริ่มเหนื่อยแล้ว ยิง โอ้โห คมว่ะ ไป กระชากสวย โอเค โอเค มาดื้อๆเลย โอเค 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 กระชากไป สวย โอเค โอ้โห หักเลย ไม่ต้องล็อกอะไรเลย ปึ๊บ โอเค สวย โอเค โอเค โอ้โห ออกนอกแล้ว แต่ยังได้อยู่ ไป ยังได้อยู่แล้ว กดด้วยซ้าย หลังจากที่เราฝึกซ้อมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้มาสาม skill point นะ เดี๋ยวผมจะไปอัพความเร็วให้กับเจ้าหนูเปเป้กันนะ ก็จะเพิ่มมาเป็น แปดสิบสอง นะครับ เหลืออีกหนึ่ง skill point นะครับ ผมจะไปอัพ stamina นะ เพิ่มความอึดขึ้นมาหน่อยนะ สำหรับเจ้าหนูเปเป้นะ ก็จะเพิ่มมาเป็น แปดสิบสาม นะ The Atlantic ได้บอกว่าเจ้าหนูเปเป้นะ สามารถรักษาฟอร์มที่ดีก่อนฤดูกาลเอาไว้ได้นะ ในศึก อี เอฟ แอล Championship นะครับ โดยเขากำลังจะลงสนามพบกับ Oxford United นั่นเองนะทุกคน ก็คนก็มาคอมเมนต์ว่ามันเป็นวันที่ดีอยู่แล้วนะ และมันยิ่งดีขึ้นไปอีก กำลังใจล้นหลามนะ อ่ะ มีเมลจากโค้ชของเรามานะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านดู ก็สรุปง่ายๆนะครับ ก็โค้ชก็พึงพอใจฟอร์มการเล่นของเรานั่นเองนะ ในเกม pre-season ที่ผ่านมานะ อ่า เจ้าหนูเปเป้มีรายชื่อหรือเปล่า มาติดแล้ว
Don't strain yourself.
ไหนขอไปดูรายชื่อซิ โอ้เซ็งมาเลย ดูครับเจ้าหนูเปเป้ก็ไปดูรายชื่อนะ ก็มีชื่อเขาด้วยนะครับทุกคน เขาจะได้ลงเล่นกับทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะ อ่ะชนหมัดหน่อย โอเค เอาละครับเกมแรกนะ เราจะเจอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับ เราจะบุกไปเยือนนะ ซึ่งเจ้าหนูเปเป้นะครับ ได้เล่นตำแหน่งที่เขาถนัดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งหน้าเป้านั่นเองนะสิบเอ็ดตัวจริงก็ตามนี้เลยครับ ระบบ สี่ สาม สาม ไป let's go มาฟิตเต็มถังครับเจ้าหนูเปเป้
And no problems at all on the weather
มาพร้อม สำหรับเกมแรกนะ ไปเจ้าหนูเป
as we get ready for this match.
เป้ หน้า บอลไว้หน้าบอลหน้าบอลอย่าเสียง่ายนะ
About to get underway. Oxford United, and they take on Norwich City.
อย่าเสียง่าย โอเค
Well, Derek, this is
สวยเจ้าหนูเป เป้เกม
This is how it looks for the home side.
แรกนะ ก็จะตื่นเต้นหน่อยนะทุก
Well, they started in a very simple four five one,
คนโอ้ไหล มาอื ไม่ได้นะ
but they transitioned.
โอเค มาที่ บอลที่เจ้าหนูเปเป้
And here's the Norwich City starting eleven.
เห็นไหลออก ซ้ายมา
Well, in this four five one, the striker has to threaten the spaces behind
ขอบอล โอเค เดี๋ยวดูเป เป้
just to stretch the opposition, which will then allow the midfield players space to show their quality.
คืนไปก่อน โอ้โหยัง ได้อยู่ นึกว่าไม่ได้ซะแล้ว แล้วลองปลั่นดู
I'm looking forward to seeing them play today.
ติดบล็อก สามอีกทีก่อนดอนติดบล็อกอีกนะ โอ้ยังไม่ได้นะทุกคน มาขอบอลสวยเดี๋ยวดู เปเป้มาอีกแล้ว
Could be dangerous.
จะเล่นช้า โอ้ โหช้าเสียบอลแล้ว
Well, that's how to keep the opposition at bay.
ไล่ก่อน ไล่เลย ไล่เลย อื้อโดนด่าแน่ อุ้ย ตัดสวย โอเคเดี๋ยวเปเป้คืนไปก่อน เล่นง่ายๆนะ บอกเขาเล่นง่าย
Nunez.
กูเล่นยากคนเดียว กอนดอนมา
Really good ball there.
อีกครั้งหนึ่งจับหนึ่งทีซัดด้วยขวา แล้วติดเซฟ
Away to safety.
ยังไม่ได้ทุกคน โอ้โห แล้ว
Corner kick forthcoming.
ได้เตะมุมอยู่ โอเคเจ้าหนูเปเป้ต้องไล่ก่อน โอ้โห ตาม เลยครับจังหวะนี้
Maybe from the wide position.
ความเร็วไปไหน ความเร็วไปไหนหมด เฮ้ยปล่อยง่ายเกิน
Oh, beating his opponent with ease.
ปล่อยง่ายเกิน โอเคโอ้มงเลย
It into the box. Well, he was being closely watched.
เกือบแล้ว ไง
Goal kick.
โอ้โห ยัง
On to Harris.
ปรับตัวไม่ค่อยได้นะ ต้องค่อยๆปรับไปทีละเกมนะ ต้องใจเย็นๆนะเจ้าหนูเปเป้ มา
On to Pepe.
หนูเปเป้ไหลไปที่กอนดอนอีกครั้งหนึ่ง หมาครับเจ้าหนูเปเป้เอาแล้วครับ
And Gordon now.
ล็อกสวย หมา โอ้โห
Nothing productive, really.
ความใหญ่เอาอยู่ว่ะ กอนดอนมาที่เปเป้อ่ะแล้วครับเปเป้ ไหลออกซ้ายไปเรายังทำอะไรเยอะไม่ได้นะ มาอีกครั้งหนึ่งมาดูเป้ไปอีกครั้งเอาแล้วครับ ไหลสวยเอาจังหวะเราดองยิงเลยแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์แล้ว โอ้เป็นแอสซิสต์ของเจ้าหนูเปเป้ด้วยนะครับโอ้โหคมกริบเลยนะโอ้โหออกนำไปก่อนนะ มาดูครับจังหวะที่หนูเป้กระชากมาดูครับมาคนเดียวแล้วไหลไปง่ายๆเลยครับแล้วจับยิงด้วยขวานุนเยส อืมให้เราโอ้โหทะลุมาสวย
And moving the ball with purpose.
อ่าแล้วครับ ยังไงเจ้าหนูเป้ยังอยู่ไหลมาที่กอนดอน
Can he take the chance?
แล้วยิงเลยก็ติดบล็อกครับ เรายังไม่มีความเร็วนะยังเร็วไม่พอนะทุกคนรู้สึกว่ามันจะอืดๆหน่อยนะ โอ้อีกคู่หนึ่งนะลีดยูไนเต็ดเสมอหนึ่งหนึ่งยิงลูกนี้มันติดเซฟครับแล้วสามอีกทีก็เอ้าโอ้โห อะไรครับหน้าโอ้โหหนึ่งหนึ่งจนได้ครับออกฟอร์ดโอ้กลับคืนสู่เกมครับ ดูครับแล้วยิงเซฟสวยแล้วครับแต่ว่าจังหวะซ้ำนี่ดูครับโอ้โหไปลื่นหรือเปล่าผู้รักษาประตูครับ
Nunez.
จีนูเยสไหลมาสวยเจ้าดูเป้ออกซ้ายไป ไหลมาที่กอนดอน จับยิงจังหวะแล้วเปไปลองปั่นเลยโอ้โหติดเซฟครับ ยังเซฟอยู่นะ มาดูเตะมุมลูกนี้กัน โอเคเปิดมา แล้วไง บงนี้ก็ติดแล้วซ้ำด้วยซ้ายบอลบดไปก่อนแล้วเคลียร์ไปก่อนครับ ยังได้อยู่ไหมโอเค โอ้ฟาวนะผู้สินโอ้เป็นฟรีคิกระยะนี้ก็ถือว่าหวังผลได้นะ เป็นใครครับโอ้โหนึกว่าเป็นเรานะไม่ใช่นะยังไม่ได้นะโหจับบอลไม่ดีนะเปเป้แล้วผู้สินเป่าจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยนะครับก็เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะถือว่าเรามีโอกาสนะครับแต่ว่ายังไม่มากพอนะครับทุกคนมาลุยกันต่อในครึ่งหลังไปแล้วเขาไปแล้วเข้าหน่อยไหม อย่าปล่อยง่ายๆอย่าพลาดง่าย ยังไงโอเคดักอยู่โอ้โหยังไปอยู่มาจะดูไปลองความเร็วดิความคล่องตัวดิ
Well, certainly a lot of focus on the play over the last year or two, but he seems to have a bright future ahead of him.
ยัง ไม่ได้นะคืนไปก่อน ไปครั้งหนึ่งยูน เยสโอเคสวย ไหลมา
Hopefully it turns out to be a good move and he can continue to develop his career.
แล้วลองซ้ายติดบล็อก ไหลขึ้นแล้วยิงเลยก็ติดบล็อกอยู่โป่งไปก่อนครับอยู่เป้ๆมันตึงๆไงไม่รู้นะถอดใครไม่สนตอนเนี้ยช่วยเตะมุมก่อน เปิดมาแล้วเคลียร์เอาวงนี่ เกือบหาย โอ้ดูเจ้าหนูเปเป้ประกบนะแต่ ความใหญ่เขาใหญ่กว่านะแล้วเป็นจังหวะส่วนของออกฟอร์ดยูไนเต็ดยังไง อู้ยังได้อยู่แล้วไหลมาที่เราเอาครับเจ้าหนูเปเป้ ห่วงบอลเกิน โอ้มันมันแน่นไปหมดนะทุกคน มา โอเค ไป ฝึกคอร์สไม่ไม่คอร์สมาสู่เส้นหลังไหลไปตรงกลาง โอเค มาที่เรามายังไง โอ้โหไม่ถึงนะ นิดเดียวแปดสิบเอ็ดนาทีแล้วนะเรายัง ครึ่งหลังมาแทบ เราไม่มีโอกาสเลยนะทุกคน โอ้ยลูกนี้เรายิงด้วยซ้ายติดเซฟ เกือบแล้ว มาสวยเจ้าหนูเปเป้ โอเคฟึบสวย ครับเจ้าหนูเปเป้ไปเองใช้ความ ยังสดอยู่ไหม สดจะถึกอยู่ โอเคคืนไปก่อน โอเคไหลมา เออไง มาที่เรา โอ้ยลูกนี้ ไม่ได้นะแม่ นิดเดียวนะทุกคนโหแล้วทดสองนาที เอา สวย ไหลไปที่เพื่อนดิเดี๋ยวยิงเลยเราติดเซฟโอ้โหเราครบสองนาทีแล้วด้วย โอ้ โห
Final whistle. Well, both teams matched each other in so many departments, but a point apiece when all is said and done.
ผู้ตัดสินก็เป่า จบเกมเลยครับ แหม ก็ เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อ หนึ่งนะครึ่งหลัง
What did you make of it?
มา เจ้าหนูเปเป้
Well, at least they haven't lost, but I don't think they were quite at their
แทบไม่มีโอกาสได้ ลองเลยนะครับ อืมฟอร์มเจ้าหนูเปเป้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะก็เรตติ้งเจ็ดสิบเก้านะ ความพึงพอใจนะครับขึ้นมาสิบห้านะ เราต้องรักษาฟอร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะซึ่งมันยากมากนะแต่ว่าเราจะทำให้ได้นะทุกคน อ่ะเรามาดูสื่อจากเคสแบ็กเตอร์กันนะซึ่งเขาได้บอกว่าเขาเพิ่งจะจบการศึกษาจากทีมเยาวชนนะแต่เจ้าหนูเปเป้นะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นครั้งแรกนะเราไม่ได้เห็นเขาลงเล่นในทีมชุดใหญ่มากนักแต่เราสามารถคาดหวังผลงานมากกว่านี้ได้นะก่อนที่เราจะไปเจอกับแมนฟิลนะในฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับนะครับเราจะไปอัพ skill point ให้กับเจ้าหนูเปเป้กันก่อนนะสิ่งที่ผมจะอัพอย่างแรกเลยนะนั่นก็คือความเร็วนะครับซึ่งในเกมที่ผ่านมานะครับเจ้าหนูเปเป้ก็ถือว่า speed ยังช้าอยู่นะเราจะอัพไปนะก็จะเพิ่มมาเป็นแปดสิบสองนะครับก็จะเหลืออยู่หนึ่ง skill point นะครับเราจะไปอัพความแข็งแกร่งให้กับเจ้าหนูเปเป้กันนะก็จะเพิ่มมาเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับเรามาดูทีมที่ให้ความสนใจกับเจ้าหนูเปเป้กันนะมีทั้งหมดสามทีมนะครับทีมแรกนะครับเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะทีมที่สองครับโมนาโกนะจากฝรั่งเศสนะและทีมที่สามนะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดนะจากลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับทั้งสามทีมนี้เจ้าหนูเปเป้ก็ขอเก็บไว้ก่อนนะซึ่งเจ้าหนูเปเป้นะครับมีทีมในใจอยู่แล้วนะนั่นก็คือลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับก็ยังไม่มีแววว่าจะยื่นเข้ามานะโอเคก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอเข้ามานะครับก็หวังว่านะก่อนที่เราจะไปเจอทีมแมนฟิลด์นะเราไปฝึกซ้อมกันก่อนนะทุกคนมาเราจะลองยิงจุดโทษนะเผื่อได้ใช้นะ อ่าลองย่องมาแล้วชิปลูกนี้อืมลูกที่สองมา ไม่ลองชิปอะลองยิงเลย โอเคโห ยังไงย่องมาแล้วแปลูกนี้อืถือว่าฝีเท้านี่ยิงดีเลยนะเจ้าหนูเปเป้นะ โอเค ลองชิปตรงกลางดิ ชิปลูกนี้เอ้า มาอีกลูกหนึ่ง โอเค ครึ่งหลอด ย่องมาแล้วแป อุ้ย ยังไงแปลูกนี้ก็โอ้โหโอ้โหชนเสามาลูกสุดท้าย ย่องมาแล้วชิปเหนือเหนือเลย อ่ะเป็นการเลี้ยงบอลนะเราจะมาฝึกความคล่องแคล่วกันหน่อย ปุ๊บโอเค ไป กระชากไปโอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคปึ๊บอ๋อปึ๊บโอเค แล้วกดเลยไปหนึ่งรอบโหฝั่งนู้นจำกันอยู่เลย เทสระบบหรือเปล่านะ ปุ๊บโอเค ไป สวย โอเค โอเค แล้วลองกดเลย มา แล้วลองซ้ายดูไปไหน ฮึบแล้วลองเลยสามเหลี่ยมมา อีกทีหนึ่ง จังหวะนี้แล้วลองเลย เสาแรกอย่างคม แล้วอีกทีหนึ่งครับโอ้โหติดเซฟได้ดีอ่ะได้มาสาม skill point นะครับเราจะไปอัพเรื่องของการยิงนะแล้วก็การยิงจุดโทษนะเรื่องของการยิงนะก็จะเพิ่มมาเป็นหกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็จุดโทษนะก็จะเพิ่มมาเป็นเจ็ดสิบสี่นะมาในศึกฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับนะเจ้าหนูเปเป้ก็ได้ลงตำแหน่งหน้าเป้านะมา เริ่มเกม
Us live here on E A T V.
นะในศึก ฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับนะครับ
My name's Guy Mowbray. Sue Smith is alongside me for commentary, and we should have a cracking contest here.
มาดูเปเป้ โอเคตัด สวย ยังไม่ได้นะ
Nice,
ยังวนอยู่
making decent progress here.
คืนมา จากเกากลางมายังไงให้มาแล้วยิงตวัดบล็อกครับแล้วจะส่วนของนอริทหรือเปล่าให้มาที่เจ้าหนูเปเป้เอาละครับเจ้าหนูเปเป้ออกไปที่เฮนันเดส
Great defending.
เฮนเดสเห็นเจ้าหนูเปเป้วนอยู่แล้วชิปเลยยัง ยังไง มาที่ยังได้อยู่นะเจ้าหนูเปเป้ คืนไปก่อน
Nice possession.
โอเคโดนสไลด์แต่ว่ายังได้อยู่มาที่เจ้าหนูเปเป้ครั้งหนึ่ง ให้ไปที่กอนดอน
Using his body well to keep the ball.
คืนไปก่อน ขึงอยู่
A move of real promise now.
ยังได้เอา แล้วชิปเลย ยังไง
Lovely ball like this could lead to something.
ยังได้อยู่นะ มาที่เจ้าหนูเปเป้
And he's got that one away.
ล็อกอยู่แล้วแล้วยังไงลองปลั่นเลย ติดบล็อกครับ
A body in the way.
ใจร้อนไปหน่อยนะเอาหน่อยโอเค
And possession given away.
ยังได้อยู่เว้ย โอเคโหรู้สึกว่าเขาจะเจาะฝั่งซ้ายเราตลอดเลยนะ อุ้ยโอ้ยต่อกลางเลยตอนนี้
Oh, super challenge.
ดักได้ อยู่
He stopped this.
เอาหน่อยโอ้โหมันง่ายไป ไหม
Body in the way. Good work.
มันง่ายไปไหมไม่มีใครยิงเลยติดเซฟอยู่ครับ
Really good goalkeeping there.
ตามเอาคืนก่อน โอเค โอเคผู้สินเป่า
And it's a challenge that
ฟาวครับเจ้าหนูเปเป้มาแล้วบอลที่เจ้าหนูเปเป้ออกไปทางซ้ายแล้วยังไงโล่งๆเลยโล่งๆเลยชิป มา
Oh, excellent vision.
สวยพักอกได้ไปแล้วครับเจ้าหนูเปเป้จีมา จีมาจีมาอื้อหือมันเหมือนไม่มีความเร็วเลยนะ
Options available in the middle.
คืนไปก่อนยังไม่ได้นะ โอเค ไหลไปสวย
Nicely sets it up.
มา ยิงเลยก็ติดเซฟแล้วยังไงโอ้โหชนคานแล้วเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับโอ้โห
Oh, against the forward pressure. They're waiting to be attacked.
โอเคมาที่เรา ทิ้งได้ไหมอืมยังไม่ได้โอเค ออกไปทางซ้ายสวย แล้วยังไงเฮนันเดส ไม่ได้ก็คืนโอเคสวยเจ้าหนูเปเป้วนอยู่วนแล้วลองกดด้วยขวาเลยโอ้โหไปไหนครับ
Quite a distance.
โอ้โหดูครับเจ้าหนูเปเป้ยิง ติดเซก้อยนะ เจ้าหนูเปเป้โอเคสวย มา ออกมาหักสวยครับไหลมาจังหวะนี้แล้วชี้ไปก่อนดอนแล้วยิงโอ้โหนึกว่าหายครับแม่
Huge opportunity to
โอ้ไม่เข้านะกอนดอน ดูครับชิปสวยแล้วยิง
frustration on his face.
ตรงไหนตรงนั้น โอ้ลองยิงเลยก็ยังติดบล็อกโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรแล้วจะสวนไหมมาที่เจ้าหนูเป๊ะมูสินเป่าจบเลย โอเคบีเลยบีเลยกอนดอนโอ้เปิดขึ้นผู้สาประตูแล้วยังไงเจ้าหนูปิ๊บ ไม่ทันนะเข้าทางเรา
Really smartly.
เอาไหลไปที่กอนดอนล้ำไหมไม่ล้ำยิงเลยลูกนี้
But it's offside, surely
โอ้โหผู้สิน
No, it can't have been.
โอ้ล้ำหน้านะทุกคนยังต่อลมหายใจให้กูอยู่ไปแล้วครับเปเป้เจ้าดูเปเป้ออกมาทางซ้ายเฮนาเดส โอนมาอยู่ มันไม่ได้คืนไปก่อน โอ้ชิปไปเลยเฮนาเดสท่านโอ้โหแรงไป แปดสิบเอ็ด นาทีผ่านนะเรายังไม่มีโอกาสได้จบเลยนะทุกคน โอ้สวยคืนมาก่อนเจ้าเปเป้ ชิปมา ยังไงโอ้โหไม่ได้โอ้ยแล้วเจ็บเลยขึ้นเทคจังหวะเมื่อกี้ อุ้ย โอ้ยให้เป็นไรมากนะทุกคนอืมกำลังฟอร์มดีเลยนะ โอ้ยเจ็บตรงขานะจับขาขวานะโอเคเจ้าหนูเปเป้ ออกไปก่อนทางซ้าย มาง่ายๆ โอเคชิงกันอยู่มาโอเคสวยโอ้ขนาดเจ็บนะเจ้าหนูเปเป้ อืมจะไปไม่ได้นะโอ้แล้วผู้สินเป่าฟาวนะครับโอ้โหระยะ หวังผลได้เลยนะของนอริทนะครับโอ้โหแต่ไม่ใช่เรานะ หายแล้วเอ้าลองไหม ลองยิงเลยลูกนี้ก็ชนคานครับ สนั่นเลยนะแล้วจะจบอยู่แล้วยังไงมาก่อน โอ้โหแล้วผู้สิน
Goes.
โอ้เป็นแฮนด์บอลนะครับแม่เราเสียแฮนด์บอลนะก็ทดเจ็บก็ครบแล้วนะ ผู้สินจะว่าไง เอายังได้ไหมโอ้แล้วผู้สินเป่าจบเกมเลยโอ้โหจะเป็นจุดโทษเลยหรือเปล่าครับตัดสินโอ้เป็นจุดโทษนะดูเป้ขอยิงคนที่ที่ห้าแล้วกันขอปิดกล่องนะโอ้แล้วเป็นจุดโทษตัดสินเลยนะแล้วแมนฟิลวิ่งมาจังหวะนี้แล้วแปก็เรียบร้อยแล้วครับ
From the spot.
หนึ่งศูนย์ครับนำไปก่อนนะ ไปอย่าพลาดนะโอเคยิง เฉียบขาลูกนี้ เซฟไหมเซฟไหมโอ้โห เอ้าไม่เข้าครับโอ้โหแมนฟิล เป็นโอกาสเรานุนเยสยังไงซัดลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
Having done his
โอ้ยโอกาสเรามาแล้ว เซฟไปลูกไปแล้วชิปโอ้ก็เรียบร้อยครับโอ้โหปิดเกมหรือเปล่าลูกนี้ ยิงเลยก็เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ถ้าเขายิงไม่เข้านะก็คือจบเลยนะ หรือจะเป็นเราปิดกล่องนะทุกคน แล้ววิ่งมายิงแล้วก็ติดเซฟโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ นอริชนะเข้ารอบต่อไปนะครับผมเอาชนะจุดโทษแมนฟิลไปได้นะครับ โอ้สับตูนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะโอ้ผมไปเซฟไว้คนที่ห้าไง นึกว่าจะได้ยิงปิดกล่องสวยๆแต่แบบมาดูจังหวะนี้ก่อนครับยิงเลยก็ เซฟ ดูครับ ปฏิกิริยาดีมากเลยครับโอ้โหดูครับ ก็ผ่านเข้ารอบไปได้นะครับสำหรับนอริชนะอุ้ยความพึงพอใจลดมา ยี่สิบห้า ครับไม่ผ่านสัก quest เลยนะก็ยังอยู่ในรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงอยู่นะสำหรับเจ้าหนูเปเป้นะเอาละครับเกมนี้นะครับนอริชนะจะพบกับแบ็กเบิร์นนะครับเจ้าหนูเปเป้ก็ได้ลงตำแหน่งหน้าเป้าเหมือนเดิมนะยังไง อย่านะ โอ้โหไม่โดนแล้วยิงเลยโอ้โหไปไหนครับหน้าโอเค โอเคสวยเจ้าหนูเปเป้พามาแล้วไปแล้วครับเจ้าหนูเปเป้กระชากมาเอง ไปเองครับจีหูความเร็วไปไหน ความเร็วไปไหนความเร็วไปไหนโอ้โห โอ้โหยังไม่มีใครเติมนะแล้วไหลมาลูกนี้ติดบล็อกอยู่โอ้โห ไม่ได้นะเสียของเลยลูกนี้ โอ้โหเขาต่อบอลกันสวยมาก อย่าปล่อยง่ายๆแล้วยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบ โอ้เราลงลงมาช่วยนะ ยิงเลยลูกนี้แล้วติดเซฟครับโอ้โหบอลมันโค้งครับโอ้โหเกือบไปครับอุ้ยอูไนซิมอนย้ายซบลิเวอร์พูลนะด้วยค่าตัวหกสิบเอ็ดล้านนะ อย่าปล่อยอย่างนั้นยิงเลยก็ติดเซฟ ยังอยู่ครับทดเวลาตอนนี้ครบแล้วนะครับเราผู้ตัดสินเป่าจบเกมโอ้โห อ่าครึ่งแรกเราไม่มีโอกาสเลยนะทุกคนทำอะไรทางฝั่งของแบ็กเบิร์นไม่ได้เลยนะเอาครับมาลุยกันต่อในครึ่งหลังนะ มาเราจะส่วนของแบ็กเบิร์น มาแล้วโอเคเข้านะโอเคสวย
Really good interception to take the ball.
มาที่เจ้าหนูเปเป้ มันแน่นไปหมดเลยนะให้ไปสวย โอเคเปิดมาสวยแล้วยังไงไม่ล้ำด้วยแล้วจังหวะนี้ลองเอียงลงปั่นลูเรียบร้อยครับโอ้โห มาดิครับมาดิโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับเจ้าหนูเปเป้ครับปั่นลูกนี้ ส่งให้นอริชนะออกนำแบ็กเบิร์นไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับดูครับจังหวะปั่น หายเลยครับตูแรกมาแล้วครับสำหรับเจ้าหนูเปเป้ตามหน่อยตามหน่อยจิ้มจิ้มจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยโอเค อย่าให้ปั่นอย่าให้ปั่นอย่าให้ปั่นติดเซฟโอเค โอเคเปเป้ไปให้ไปสวย ชิงกับเปเป้อยู่มาสวยเปเป้จี้มาเองจี้มาเอาจี้มาคนเดียวจี้มาแล้วครับ ไม่ได้นะออกไปก่อนทางซ้าย โอ้คืนมาที่หนูเป้เราจะชิงกัน แล้วร้อง ปั่นลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โห ยังไม่ได้นะครับโอ้โหกอนดอนสวยโอ้กอนดอนดูเหมือนแบบเป็นคู่ซีเรานะเขาให้บอลเราตลอดเลยนะกอนดอน สวยงาม โอเคแทงสวยแล้วเจ้าดูเปเป้ มองข้างในไหม เราล็อก สวย จะชิงลูกนี้โอ้โห ให้ยัดเรามาอย่างนี้เรายังไม่พร้อมนะมาโอเคเจ้าดูเปเป้ไปเองแล้วครับโอ้โหหน้าเราไม่มีเลย ไหลมาที่กอนดอน โอ้กอนดอนให้เรามาสวยงามมาก ล็อกสวยเอาเจ้าหนูเปเป้พาไปเองแล้วเปเป้โอ้โหยัง ไปได้อยู่แล้วจะยิงเลยลูกนี้ก็ติดเซฟครับโอ้โห แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับโอ้โหนอริชนะเอาชนะแบ็กเบิร์นไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะประตูชัยจากเจ้าหนูเปเป้นั่นเองครับผมเก็บสามแต้มสำเร็จนะครับในเกมนี้นะโอ้ความพึงพอใจเพิ่มมา ยี่สิบห้า นะครับโอ้โหแล้วเป็น Man of the Match ด้วยนะครับสำหรับเจ้าหนูเปเป้โอ้ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยครับเกมนี้สำเร็จไปถึงสาม quest เลยนะสำหรับ Play Style นะครับเราก็ได้ปลดล็อกมาอีกหนึ่งช่องนะซึ่งผมจะไปใส่ First Touch ให้กับเจ้าหนูเปเป้กันนะครับเพื่อที่จะได้มีความคล่องตัวนะแล้วก็การเลี้ยงบอลที่ดีขึ้นนะครับเรามาดูในลีกนะครับซึ่งตอนนี้นะทีมเรานะอยู่อันดับสี่ของตารางนะครับมีอยู่สี่คะแนนนะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ part นี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบไหมครับถ้าชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม